ใช่เรื่องจริงนะคะ พี่เอกแซวเฉยๆยังไม่ได้แต่งงานนะ
เออ
มันไม่มีมงมีมูลเหรอพี่เอกถึงมาแซวอะย่า
คือเจอเขาเจอหนูตั้งช่วงเนี้ยค่ะ เจอทีไรก็จะถามแต่เรื่องนี้
อืมแอบไปปรึกษาเขาหรือเปล่า
ไม่ ไม่เลย
อ่ะ
แต่ได้ข่าวว่าเราเตรียมตัวจะไปรับดอกไม้งานแต่งคิมใช่ไหมยังไงคะย่าค่ะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆอ่ะหนูก็เตรียมรับทุกงานเลยค่ะ หนูแค่ไม่เคยได้สักครั้ง ก็ประกาศไปแล้วว่า ถ้าใครจะมาแย่งดอกไม้หนูงานคิม
แล้วคือผัก
หนูผลักนะคะ
คืองานนี้เราล็อบบี้ไว้เลยใช่ไหม
ค่ะหนูอยากได้ค่ะ
พอเราประกาศไปแล้วมีคนมาแซวเยอะไหมคะย่าว่าเออเนี่ย
ค่ะ จริงๆอ่ะหนูสูงมากเลยนะหนูว่าหนูได้แน่นอนอ่ะงานเนี้ย
อืม
ค่ะ
เรามั่นใจแบบ100% เลย
มั่นใจ
เราฝึก skill การยกซ้ายยกขวาอย่าง
ยัง
อ๋อฝึก skill อันเนี้ยค่ะ
เรามีซ้อมท่าหรือยังซ้อมท่ายังเออ
ซ้อมท่าซ้อมยกสูงอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเตรียมกับคิมก็ได้
เออจริงๆเราเตรียมกับคิมเลยก็ได้นะ
นอกจริงๆอันนั้นน่ะง่ายสุดเลย
เรียก อยากได้จริงๆแล้วตอนนี้
ว้า
คืออยากได้จริงๆแล้ว
ตื่นเต้นไหม
คะ
อยากได้จริงๆแล้ว
ก็จริงๆอยากได้ทุกงานค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่ะ
อ๋อมันคือสิ่งนั้นเนาะ
พอได้ดอกไม้ก็จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปไง
มันก็คือสิ่งนั้นอยากเป็นสักวันหนึ่งอยากเป็นค่ะ
เออ
สักวันหนึ่งนี่ต้องเร็วๆนี้เลยไหมคะย่า
ไม่ต้องเร็วๆนี้ก็ได้ค่ะ แต่อย่านานมากก็ดี
สำหรับเรา
อย่านานมากก็ดี
คือสำหรับเราตอนนี้คือเรียกง่ายๆว่าความรักเรามันสุกงอมแล้วใช่ไหมพี่ย่า
คือหนูว่าหนูมีความสุขมากๆค่ะ
สำหรับเราเราตั้ง
เออ
limit เวลาไว้ไหมเพราะเราแบบเออไม่อยากให้มันนานมากไปกว่านี้อะไรเงี้ย
ไม่เลยค่ะไม่ได้กดดัน ไม่ได้กดดันนะ
แต่บอกว่าอย่านานมาก
เออแต่อย่านานมากนะ
หนูเชื่อว่าเราอยู่บนหน้าเดียวกันค่ะแบบเขาก็ไม่ได้อยากรอนานมากหรอกมั้ง
มั้ง
มากมากแล้ว
อันนี้คือบอกเขาเลยใช่ไหม
แต่ไม่ได้รีบค่ะไม่ได้รีบค่ะแบบไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอน
เออแต่อย่านานมากนะ
แต่เราก็แต่งตัวสวยรอตลอดเลยนะว่าเออวันไหน
มันคือมาตรฐานของหนูค่ะหนูต้องสวยตลอด แต่ว่าไม่ได้เร็วๆนี้แน่นอน
อย่างก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าต้องโทรไปเคลียร์พี่ณเดชน์เลยเรื่องที่ออกมาเออยังไงนะพี่ย่า
ใช่ คือแบบหนูก็กลับมาแบบสัมภาษณ์เสร็จก็กลับมานั่งในรถก็คิดว่าเฮ้ยเมื่อกี้แบบกดดันเขาเต็มที่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโทรไปเล่าให้ฟังเฉยๆค่ะว่าเฮ้ยไอ้พูดประมาณนี้นะแต่ว่าจริงๆอะไม่ได้กดดันนะ โอ้ยย้อนแย้งจัง
อืม
เออ
แต่เขาเองก็ดู
อ่ะ
happy เนาะกับการที่เราออกมาพูดแบบนี้เนาะ
หวังว่าค่ะหวังว่าเขาจะ happy กับสิ่งนี้
เอออ่ะเพิ่งไปดินเนอร์มา11 ปี
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
รู้กันได้ไงอ่ะค่ะ
ตอนแรกหลายๆคนก็คาดหวังว่าเออครั้งนี้มันจะถึงแล้ว
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างไปดินเนอร์มา
อ๋อก็ดีค่ะก็ทำประจำอยู่แล้วทุกปีค่ะ
อืมปีนี้หวานขนาดไหนคะ
ไม่ ไม่ได้หวานมากรู้สึกว่า
แต่ก็หวานอยู่
แต่ว่าหวาน
ก็ happy
มันหวานขึ้นทุกปีไหมอะแบบใน
ไม่หรอกค่ะเหมือนเราค่อยๆแบบสบายสบายสบายกันขึ้นเยอะเลย
มีของแทนใจอะไรให้กันไหมคะ
ปีนี้ไม่มีค่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ทุกคนทั้งคู่ยุ่งมาก
อ๋อยุ่งมาก
ก็เลยไม่ทัน
ยังไม่ได้
แต่จริงๆเราแอบลุ้นป่ะในวันนั้นที่เรา
ไม่เลยค่ะเราเตรียมกันแล้วว่าไม่มีอะไรวันนี้ใช่ค่ะคุยกัน
คิดว่าไม่ใช่วันนี้ อ๋อเตรียมคุยกันแล้ว
บอกล่วงหน้า
แล้ว
อันนี้คือบอกไว้แล้ว
คุยล่วงหน้าเลยเหรอ
บอกใช่ค่ะ
ว่าอย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมถึงบอกเขา
เพราะว่าเรายุ่งกันมากเลยยังไงก็ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนค่ะ
แต่
อืม
อ้าว
ปีหน้าไม่แน่อะไรอย่างนี้ถูกไหม
ปีหน้าก็ยุ่งมาก
เอาแต่หลายคนลุ้นนะเพราะแบบวันนั้นแบบอาจจะแบบมี
เออวันนั้น
วันนั้นเลยเหรอคะ no ไม่ค่ะยัง
แหวนหรือเปล่า ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ปีนี้แน่นอนค่ะ
ไว้ปีหน้ามาถามใหม่
ปีหน้า
เหมือนช่วงนี้โดนกดดันเนาะ
หน้าหนูแดงไหมคะ
แดง
แต่
เราเขินเหรอคะ
อีกนิดนึงจะร้องไห้แล้วนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อย่างวันนั้นที่ดินเนอร์กันมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมพี่ยา
นิดหน่อยค่ะแบบแค่คุยกันนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ เอาจริงๆอ่ะคู่เราแบบเราไม่ได้กดดันกันเลยค่ะก็ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแต่ว่าเราคุยกันแล้วค่ะว่าขอให้แบบไม่ได้ยุ่งมากเพราะว่าหนูอะlike
เออ
personally อะค่ะสำหรับหนูอะถ้าทำอะไรแล้วอยากให้เต็มร้อยค่ะ
เออ
ก็เลยแบบคุยกันแล้วว่าถ้า จะขออะขอแบบไม่ได้ยุ่งมากทั้งคู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็วางแผน
คือ
อยากเตรียมเองทุกอย่าง
ในหัวเนาะว่าเอองานต้องเตรียมงานเองทุกอย่างลงรายละเอียดเลย
ก็อยากทำแบบ100%ค่ะถ้าถึงจุดนั้นแล้วอะไร
ได้ศึกษาคิมกับคิมบ้างไหมอะว่าเออทำยังไงศึกษางานไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
ให้เขาเอาตัวเองให้รอดก่อน ใช่ค่ะเขาน่าจะยุ่งมากตอนนี้ก็ให้กำลังใจเพื่อนอย่างเดียว
เออ คือเรียกว่าคุยกันได้เลยว่าไม่ต้องห้ามเซอร์ไพรส์อย่างนี้เหรอ
อ๋อกับพี่แบร์เหรอคะไม่เซอร์ไพรส์ได้แต่ว่าแค่ไม่ใช่ตอนนี้
อืม
อืม
เพราะนั่นเขาก็เหมือน
มีบอกไหมเมื่อไหร่ดี
อะไรนะคะ
<laughs> มีบอกกันไหมว่าเมื่อไหร่ดี
หนูไม่กล้าถามเขาขนาดนั้น <laughs> ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เหรออะไรเงี้ยไม่ถามค่ะ
จริงๆเขาเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่งหรือเปล่ายาชอบจับได้อ่ะ
เขาเก็บความลับไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ว่าเขาบอกหนูแล้วนะว่าครั้งนี้อยู่ไม่รู้แน่นอนแต่ว่าเขายังไม่ได้เตรียมโซก็รอดูค่ะ
เออ
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะขอเราเนี่ยมันต้องสมกับการเป็นญาญ่านะเขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้
หรอว่าอะไรนะคะ
เขาบอกว่าต้องให้สมกับความที่เป็นญาญ่า
คาดหวังแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะพี่
อันนี้คาดหวังแล้ว
คาดหวังแล้วยิ่งใหญ่แน่
<laughs> หนูแบบข้างในเปียกมากตอนนี้
เออ
ค่ะ
อันจริงคุยกันมากขึ้นไหมอะพอหลายคนถามเยอะๆมันคุยได้คุยกันมากขึ้นไหมถึงเรื่องนี้
จริงค่ะคุยกันมากขึ้นต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันขนาดนั้นใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อแบบ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนถามก็คุยกันค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะแบบ เราคุยกันแล้วว่าตกลงว่าขอให้แบบว่างๆกันทั้งคู่
เออ
เพราะว่าอยากแบบถ้าจะไปจุดนั้นต้องเต็มแบบต้องพร้อมมีเวลาให้กัน
เออแล้วจะว่างเมื่อไหร่คะ
แม่อยู่ไหนอะ
ๆงานเราแน่นมากเลยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างแม่ว่าไงบ้าง
ขอดูคิวก่อน
แม่ชิลมาก แม่ชิลมากๆ
แม่ชิลมากแต่แม่รับงานแน่น
แต่แม่รับงานให้แน่นเลยนะ
คือหนูกับแม่มีunderstanding ว่าแบบทุกงานเราต้องตกลงกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นทุกอย่างที่อยากทำอยู่แล้วอะไร
อืม เออ ต้องให้แม่เคลียร์คิวไว้ไหมคะรอ standby
เมื่อถึงจุดนั้นเดี๋ยวคงคุยกันค่ะ แต่ยัง
สิ้นปีว่ากัน
ยังยังยัง ค่ะ
มีในใจหรือเปล่าว่าเออ
หรือจริงๆมี plan ในใจไหมได้คุยกันไหมว่า plan ในใจแต่ละคน
ไม่มี ไม่มี ไปถามพี่แบร์ค่ะ ต้องถามพี่แบร์เลยค่ะ โอ้ยโยนโยน
โอเคเนาะ ได้นะ ได้นะ เขินปิดแล้ว
ไม่ถามหนูเรื่องอื่นเลยเหรอ
เรื่องละครตอนนี้ไปถึงไหนแล้วจ๊ะ อ้าว
ละครอ๋อที่ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
ลูก
อนุญาตลืมละ
ก็ จริงๆถ่ายไปเยอะแล้วค่ะถ่ายไปเยอะแล้วค่ะ ก็น่าจะได้ชมกันปีหน้าแน่นอน กับพี่หมากนะ
ใช่เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
น่ารักแบบบทแบบเป็น comedy แบบ comedy ล้วนเลยค่ะ ก็ จะได้เห็นพี่หมากในอีกมุมหนึ่งที่แบบหนูยังไม่เคยเห็นเลยแบบเขาน่ารักมากเลย
ของเราก็ comedy ด้วยเนาะ
comedy ใช่ comedy ขอบคุณค่ะ
นะคะ
อ่ะ insert ค่ะ insert นะคะ
ขอบคุณค่ะ
insert นิดนึง
เสิร์ชเลยค่ะถ่ายรูปหน่อย